สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามในช่องอ่า YouTube ช่องนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อาจะมารีวิวผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราก็จะมีทั้งหมด สี่ กลุ่มนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็เพิ่งมีสมาชิก ห้า คนนะคะ เราจะไม่รับเยอะนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เราต้องงดลงช่อง YouTube ก่อนนะคะ แต่ว่าเราจะลงในกลุ่ม วี ไอ พี เดี๋ยวเราไปดูผลงานนะคะ ผลงานใน วันที่ผ่านมาวันที่ สิบเก้า นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โอ้จะให้ไปที่รูดสี่นะคะ แล้วก็ฮานอยจะออก สี่แปด ล่าง แล้วก็ สี่สี่เจ็ด บน คือบอกเลยว่ามาทั้งรูดนะคะ นี่คือมาทั้งรูด รูดก็มารูดสี่นะคะ วินก็ สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็ตัวเจาะให้ด้วย สี่เจ็ด สี่แปด นะคะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนวันที่ ยี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันที่ ยี่สิบ ก็จะมาสองนอยนะคะ ส่วนนอย นอยที่หนึ่งนี่ก็จะรู้สึกว่าจะมา สี่แปด ล่าง นอย นอยที่สามก็จะมา สามห้า หรือเปล่าไม่แน่ ไม่แน่ใจ เพราะว่าโอ๊ตก็จะให้อ่ารูทห้าแล้วก็วิน สามสี่ห้าแปด นะคะ ก็จะมาทั้ง สี่แปด มาทั้ง สามห้า เลยนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบ ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้สองวันแล้ว สามวันแล้วเนาะวันที่ สิบแปด สิบแปด เราก็เข้านะ สิบแปด เราก็เข้า เดี๋ยวเราไปดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ โอ๊ตจะให้ไปที่รูทสี่ วินก็ สี่ห้าหกแปดเก้า จะมาฮานอยพิเศษ เก้าหก นะคะ นี่คือตัวเจาะเลย เก้าหก นะคะ แล้วก็ ฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็จะมา เก้าหก ล่างเช่นกัน ก็จะมาตัวเจาะแล้วก็ตัววินนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถ แอดไลน์มาได้เลยที่ ซี อาร์ วี สามสองสองแปด แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ซึ่งหวยไทยของเรางวดเมื่อกี้ก็ไม่ไม่หลุดนะ หวยไทยเดี๋ยวสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชม ยังไม่ได้รับชม อ่า ดูหวยไทย สักครู่นะคะ อันนี้จะเป็นฮานอยวันที่ สิบหก สิบหก ก็แตกค่ะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ ฮานอยวันที่ สิบหก อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ หวยไทย หวยไทยจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยรัฐบาลไทยโอจะให้ไปที่รูดหก วินก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ มาทั้งรูดนะคะ มาทั้งรูด มาทั้งวิน แล้วก็อ่ามาทั้งเจาะ ก็คือจะมาห้าหกแล้วก็รูดหกนะคะ ล่าง ส่วนบนก็จะมาวินเจ็ดแปดเนี่ยค่ะ เจ็ดแปด เลขมาแปดเจ็ดนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนอ่า ยังไงอะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามส่วนตัวได้เลยนะคะ เข้ากลุ่มก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย แต่บอกเลยว่าเพื่อนๆที่เข้ากลุ่มก็ส่วนมากเข้าวันเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วนะคะสำหรับในช่อง YouTube ก็คงจะต้องเอ่องดวางก่อนนะ ในช่วงนี้ยังไงก็แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ